สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนิก คุณาธิปโอดเหนื่อยมากหลังทัวร์ลงพูดถึงกระติกวันนี้ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาวันสุดท้ายท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือนิก คุณาธิปอดีตคนรักที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องคดีแตงโมที่พูดถึงกระติกด้วยงานนี้ทำทัวร์ลงอย่างหนักจนหนุ่มนิกต้องออกมาบอกว่าทัวร์ลงอีกแล้วกระติกเป็นคนน่ารักคือนี่ไม่ได้เข้าข้างกระติกอะไรเลยนะนักข่าวสัมภาษณ์ว่าจากที่เคยสัมผัสกระติกมาตอนอยู่กับโมเป็นไงมันคืออดีตนะเพราะไม่ได้เจอกันตั้งแต่จบความสัมพันธ์กันทั้งโมและกระติกนักข่าวถามว่าณตอนนั้นเขาเป็นคนยังไงณตอนนั้นก็ตอบตามความจริงถ้าใครเคยเห็นผมสัมภาษณ์ผมไม่เคยเข้าข้างกระติกนะผมพูดด้วยซ้ำว่าทำไมเพื่อนสนิทกันขนาดนี้ไม่อยู่ตามหาณวันเกิดเหตุส่วนตอนนี้ผมก็รู้สึกเหมือนทุกๆคนแหละแต่ไม่อยากพูดอะไรไม่ได้อยากแสดงความคิดเห็นเพราะอะไรก็ดราม่าไปหมดอยู่เฉยๆก็โดนลองฟังดีๆและคิดตามอย่าอ่านแต่พาดหัวข่าวพร้อมระบุเพิ่มเติมว่าผมไปร่วมงานด้วยความจริงใจเลิกดราม่าเลิกให้ร้ายเหนื่อยเหนื่อยมากๆ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ